ครับสวัสดีคณะคุณครูทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยระหงนะครับ ด้วย ทางโรงเรียนบ้านห้วยระหงได้จัดโครงการ การอบรมนะครับ การขยายผล การพัฒนาศักยภาพครูผู้สอน สู่การสอนฐานสมรรถนะ เพื่อให้ผู้เรียน มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วย Active Learning โรงเรียนบ้านห้วยระหงได้จัดกิจกรรมขึ้น สอง วันนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากร สอง ท่าน ผู้มากประสบการณ์ เป็นผู้ถ่ายทอดให้กับบุคลากร และคณะคุณครูโรงเรียนบ้านห้วยระหงนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำวิทยากรนะครับ ที่ จะมาให้ความรู้กับคณะคุณครู ทั้งสองวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับ คุณครูที่มีมากด้วยประสบการณ์เกี่ยวกับการศึกษานะครับ คุณครู ชลธิชาคำภา ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านห้วยระหง และอีกท่านนะครับ ก็มากด้วยประสบการณ์ และอยู่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานวิชาการนะครับ คุณครูมัญชรีกุลบุตรนะครับ และในทั้งสองวันนี้เราก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับ Active Learning ซึ่งคณะคุณครูทุกท่านก็ได้จัดกิจกรรมและใช้วิธีการสอน Active Learning เป็นปกติอยู่แล้ว แต่หลายๆท่านอาจจะยัง ไม่แน่ใจว่ากระบวนการต่างๆ ครบถ้วนกระบวนความหรือเปล่า ในสองวันนี้เราก็จะมา รับทราบเพิ่มเติม หรือเป็นการเคาะสนิมเก่าเพื่อ ทบทวนในเรื่องการใช้ เทคนิคการสอน โดยเฉพาะ Active Learning เพื่อพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยระหง ดังนั้นบัดนี้ในช่วงแรกขอมอบเวทีให้กับวิทยากรท่านแรกนะครับ คุณครูชลธิชาคำภา ขอเรียนเชิญครับผม
ผู้พูดใช่ไหมถ้าเด็กมันมีความคิดอ่ะว่าในสระว่ายน้ำมันจะไปสวิงได้ไงใช่ไหมคะเด็กก็จะเกิดไอเดียที่แตกยอดออกไป ใช่ไหม อ่า พอเสร็จ เป็นกลุ่ม discuss ในกลุ่มกันเสร็จ reflecting กันเสร็จ ก็นำมาสู่ information idea นำเสนอใช่ไหมคะครูเจนก็จะให้เด็กนำเสนอว่าอ่าไหนดูซิกลุ่มไหน discuss กันได้ว่ายังไง ใช่ไหมคะอ่ะถูกกี่คำผิดกี่คำอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
Active Learning เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเด็กเนี่ย จะจดไม่ได้จะเขียนยังไม่ได้ แล้วก็อธิบายอะไรไปเนี่ยเขาจะฟังไม่ได้เยอะ ครับ สมาธิของเขาจะสั้นประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที เราก็เลยต้องใช้กิจกรรม Active Learning นะครับ มาช่วยในการเรียนการสอนในแต่ละแผนแต่ละหน่วยการเรียนรู้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่าง ของเสริมของพี่ฝนที่ ทดลองเรื่องไข่นะครับ อของอนุบาลก็จะมีอย่างเช่น การทดลองวิทยาศาสตร์น้อยอยู่แล้วครับเราก็จะเอามาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมของ Active Learning นะครับ เอามาประยุกต์ด้วยกัน แล้วก็ให้เด็กเนี่ย เรียนรู้ลงมือปฏิบัติเองนะครับ พอเขาเรียนรู้ในการลงมือปฏิบัติเองเนี่ยเราก็เขาก็จะ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ด้วยด้วยตัวเองนะครับ โดยที่คุณครูเนี่ย
เยอะทำอย่างนั้น
คุณครูเนี่ยให้การสนับสนุนหรือว่าให้ความช่วยเหลือ แต่ความช่วยเหลือนะครับ ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไป เฉลยเขา เขาจะเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นลำดับขั้นตอน ครูคอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆคอยสังเกต นะครับ แล้วก็สุดท้ายเขาก็จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง ครับผม
อืม
ประมาณนี้ครับ
ขอบ ขอบคุณครูแม็กนะคะ เดี๋ยวครูฝนฟังคุยน่ะเลยไม่ทันจับประเด็นได้ว่า condition ของครูแม็กคืออะไร condition ของครูแม็กคืออะไรคะครูเดีย
ให้เด็กได้ลงมือ <laughs> ปฏิบัติด้วยตัวเองค่ะ
เออทำยังไงเด็กจะได้ทำเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเช่นจะแกะกระดุมเนี่ยมันต้องฝึกแกะเองใช่ไหมแต่เมื่อกี้ครูแม็กยกประเด็นว่าอะไรนะครูฝนก็ไม่ทันฟังฟังคุย
ครูแม็กยกตัวอย่างของกิจกรรมว่าวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ เพราะว่ากิจกรรมส่วนมากก็จะ
เออทำยังไงได้เด็กได้ลงมือทำเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น Active Learning เป็นหลักค่ะ
อืม ให้เด็กได้ทดลองเองใช่ไหมทำยังไงให้เด็กได้ทำการทดลองเองแทนที่ครูจะสาธิตใช่ไหมคะเสร็จแล้วครูแม็กก็เลยสร้างประสบการณ์ให้เด็กๆโดยการทำไม ทำเองเลยพอทำเสร็จก็มา discuss ใช่ไหมคะพอมา discuss เสร็จก็เกิดเป็น concept ความรู้เนาะ
ทับสามนะครับร้องเพลงพื้นบ้านนะครับสาระสำคัญก็เป็นร้อง เพลงพื้นบ้านเป็นการละเล่นอย่างส่งก็จะเป็นนักเรียนสามารถร้องเพลงพื้นบ้านได้สื่อที่ใช้ก็จะมีเนื้อเพลงนะครับขึ้นจอกับคลิปเสียงนะครับอันนี้เป็นสื่อกระบวนการนะครับกระบวนการก็เริ่มแรกก็จะเปิดเปิดเพลงให้นักเรียนฟังนะครับใช้คลิปเสียงกับมี เนื้อเพลงขึ้นให้นะครับ ชื่อเพลงพร้อมเนื้อเพลงเพลงพื้นบ้านนะครับ จากนั้นก็มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนนะครับ เพื่อเป็นการฝึก อันนี้เป็นพระชิ้นงานนะครับ คือฝึกร้องเพลงเป็นกลุ่มก่อนนะครับ ฝึกร้องเพลงพื้นบ้านเป็นกลุ่ม เมื่อให้นักเรียนฝึกได้ สักระยะหนึ่งนะครับ อาจจะสิบยี่สิบนาทีก็ให้มานำเสนอหน้าชั้นเรียนเป็นกลุ่มนะครับ นำเสนอ ระหว่างนำเสนอก็กลุ่มอื่นๆ ก็มีส่วนร่วมในการให้คะแนน แล้วก็ reflect คืออภิปรายว่ากลุ่มนี้ร้องอย่างไรถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมากน้อยขนาดไหนและร่วมให้คะแนน ส่วน การวัดผลก็ หลักๆก็คือบอกชื่อเพลงได้ แล้วก็ร้องเพลงตามภาระงานได้ที่ครูกำหนด รวมถึงระหว่างนั้นก็สังเกตพฤติกรรมการ ทำงานกลุ่มตอนฝึก ร้องในกลุ่มว่าแต่ละคนมีพฤติกรรมความร่วมมืออย่างไรนะครับ ส่วนคุณลักษณะนะครับ ก็จะมี ความมุ่งมั่นในการทำงานนะครับ แล้วก็ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ส่วนสมรรถนะนะครับ ก็จะมีเรื่อง การสื่อสารนะครับ การสื่อสาร แล้วก็ร่วมมือในตอน ร้องเพลงซ้อมร้องเพลงกลุ่ม แล้วก็ อ๋อแล้วก็อาจจะมีเพิ่มคือ การคิดสร้างสรรค์ก็คืออาจจะถ้ามีเวลาก็จะให้นักเรียนคิดท่าประกอบประกอบท่าด้วยท่าเพลงนะ ร้องเพลงประกอบท่า มีเวลาเพิ่มเติมคืออาจจะสั่งเป็นการบ้านก็เรื่องการใช้เทคโนโลยีให้นักเรียนไป สืบค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับก็เป็นเรื่อง
กิจกรรมสร้างประสบการณ์เยอะมาก ค่ะ ถ้าถ้ามีเวลามากพอแล้วทำทันเพียบเลย
เพราะ เลือกเรื่องที่เป็นทักษะง่าย <laughs> เลือกหลัก
ถ้ามีเวลาทำได้ครบกระบวนการ
นะครับจุดประสงค์ คือนักเรียนสามารถบอกภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ ว่ามีอะไรบ้าง
เกี่ยวกับเรื่องอาหารหลักห้าหมู่นะคะซึ่ง อยู่ในชีวิตประจำวันของ เราทุกคนนะคะเด็กๆก็ สาระสำคัญของเรื่องนี้นะคะเรื่องอาหารหลักก็นักเรียนก็จะได้รู้จักอาหารหลักห้าหมู่แล้วก็ ประโยชน์ที่ ควรรู้ต่อสุขภาพของตัวเราเองนะคะแล้วก็กระบวนการเรียนรู้ก็จะอธิบายความสำคัญก่อนนะคะของอาหารหลักห้าหมู่ว่ามีความสำคัญยังไงมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงนะคะแล้วก็กิจกรรม ของการเรียนรู้นะคะโดยจะจัดกิจกรรมให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันหลังจากที่ครูอธิบายแล้วนะคะอาจจะมีอะไรชื่อของอาหารแต่ละ ชนิดที่ที่นักเรียนคุ้นเคยโดยให้นักเรียนเสนอออกมาเป็นเป็นรายชื่ออาหารที่นักเรียนรู้จักนะคะแล้วก็จัดรายชื่ออาหารนั้น ลงในกลุ่ม ของของแต่ละประเภทหมายถึงว่าหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่สี่หมู่ห้าเสร็จแล้วครูก็จะคอย ดูแลนะคะตอนที่นักที่นักเรียน ร่วม แบ่งกลุ่มทำกิจกรรม ให้จัดหมู่อาหารว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ
การและประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือ ตนเองและครอบครัว จุดประสงค์อธิบายบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านได้อย่างถูกต้อง คราวนี้มาดูกิจกรรมนะคะ คือครูเปิดสื่อให้นักเรียนดู นะคะดูก่อนที่จะ เข้าสู่บทเรียนของนักเรียนให้สื่อเกี่ยวกับการช่วยเหลือ บ้านว่านักเรียนอยู่บ้านช่วยมีบทบาทยังไงบ้างช่วยพ่อแม่ทำอะไรได้บ้างนะคะ จากนั้นเราให้นักเรียน อธิบายหรือให้นักเรียนเขียนนะคะเขียนมามาส่งงาน หลังจากเราอธิบายแล้วว่าจะอยู่บ้านทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เอามาส่งครูในชั่วโมงนั้นเลยแล้วเราก็จะวัดผลชิ้นงานนักเรียนออกมาว่า นักเรียนนั้นทำได้ขนาดไหนนะคะ
สำหรับกิจกรรมนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการกระตุ้นความสนใจของเด็กนะครับ ก็คือเราจะถามคำถามนะครับ ก็ในชีวิตประจำวันของเด็กนะครับ ก็อย่างเช่นใบไม้ร่วง หรือว่าการขว้างก้อนหินแล้วก้อนหินตกลงสู่พื้นนะครับ หรือว่า พวกเกี่ยวกับวัตถุที่ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำหรือว่าน้ำตกนะครับ ทีนี้พอเราตั้งคำถามเสร็จแล้วเราก็จะถามถามเขาว่าเกี่ยวข้องกับแรงอะไรนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ในชีวิตประจำวัน พอพอเขาตอบคำถามมาเราก็ยังไม่ต้องตอบอว่าถูกหรือผิดนะครับ เราก็ให้เขาไปสืบค้นนะครับ เกี่ยวข้องกับ เรื่องของแรงโน้มถ่วงแล้วก็สนามโน้มถ่วงจาก สื่อออนไลน์นะครับ ก็คือแหล่งแหล่งการเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วทีนี้นะครับให้เขาเขียนที่มาด้วยนะครับ ว่ามาจากเว็บไหนนะครับ ก็พอเขาสืบค้นมาแล้วนะครับ ก็ให้พวกเขานะครับ สรุปเป็นองค์ความรู้ของตนเองนะครับ แล้วก็พอพอเขาสรุปเสร็จแล้วเราให้พวกเขานะครับนำเสนอนะครับ ความรู้ที่ที่เขาสรุปมานะครับ และมาอธิบายสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ก็คือบัตรภาพที่เกี่ยวข้องกับ ชีวิตประจำวันนะครับ ก็เขาให้เขายกตัวอย่างว่าสิ่งปรากฏการณ์ใดบ้างหรือว่าเหตุการณ์ใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงนะครับ โดยสื่อที่เราจะใช้ก็คือสื่อเป็นออนไลน์นะครับ แหล่งการเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับการวัดผลนะครับ หรือว่าประเมินผลเราจะวัดผลและประเมินผลตามตัวชี้วัดนะครับ ก็คือ การถ้าเป็นตัวชี้วัดเกี่ยวกับความรู้นะครับ ก็จะวัดโดยการตอบคำถาม หรือว่าการสร้างสร้างบัตรภาพนะครับ ว่าเขาเข้าใจตรง concept หรือเปล่านะครับ ส่วนสำหรับ เกี่ยวกับการทักษะนะครับ ก็จะเป็นการสืบค้นนะครับ มีความหลากหลายหรือไม่ หรือว่าแหล่งที่เขาสืบค้นมามี ความน่าเชื่อถือมากเพียงใดนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีด้วยนะครับ ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นนะครับ ก็จะมีการจัดการทำข้อมูลหรือว่า สิ่งที่ที่เขาได้นำมานะครับ มีการวิเคราะห์หรือว่าจัดการทำข้อมูลเป็นการสรุป แล้วก็เป็นการคิดสังเคราะห์ที่อยู่ในสมรรถนะการด้านการคิดนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งอ้างอิงนะครับ เป็นการใช้เทคโนโลยีนะครับ ที่เขาจะใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆ ในการวิเคราะห์สังเคราะห์ เพื่อจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเขาต่อไปครับสำหรับวิทยาศาสตร์ก็ จบการนำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณครับ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาศิลปะนะครับ เรื่องที่จะนำมาสอนวันนี้ก็คือ How much is this นะครับ รูปแบบกิจกรรมนะครับ ขั้นแรกนะครับ ครูก็จะให้ ครูจะชูภาพหลังคำศัพท์ โดยให้นักเรียนทายเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ขั้นที่สองครูติดแถบประโยค How much is this นะครับ ให้ติดประโยคว่า how much is the จุดๆๆโดยให้นำภาพสินค้านั้นมาใส่ท้ายประโยคของ how much is the นะครับ พร้อมติดประโยคคำตอบคือ it is นะครับ จุดๆๆแล้วก็ใส่หน่วยของราคาสินค้าเข้าไปก็คือบาทนะครับ เด็กก็จะรู้เองนะครับว่าราคาสินค้านี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะรู้ว่าประโยคคำถามนี้ถามเกี่ยวกับราคานะครับ พร้อมให้เด็กฝึกอ่านนะครับ ในขั้นต่อมานะครับ เราก็จะให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุตินะครับ โดยให้นักเรียนเลือกนักเรียนออกมาหนึ่งคนนะครับ เป็นเจ้าของร้านค้าขายสินค้านะครับ และเด็กๆที่เหลือก็จะ ให้มา เป็นคนซื้อนะครับ โดยนำประโยคข้างต้นที่ครูสอนไปคือ how much is it หรืออ่าแล้วก็ประโยคคำตอบก็คือ it is นะครับ มาใช้ในการแสดงบทบาทสมมุตินะครับ ต่อมา เราจะบูรณาการเข้ากับวิชาศิลปะก็คือ จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งทายป้ายราคาสินค้า และให้กลุ่มที่สองวาดภาพสินค้า โดยให้กลุ่มที่หนึ่งทายราคาสินค้า จากนั้นทั้งสองกลุ่มนี้ก็จะสลับกันนะครับ ให้กลุ่มหนึ่งไป ให้กลุ่มสองไปวาดภาพ และให้กลุ่มหนึ่งมาทายภาพราคาสินค้านะครับ การบูรณาการวิชาภาษาอังกฤษให้เข้ากับ วิชาศิลปะนะคะก็ การบูรณาการนี้ก็จะบูรณาการให้เข้ากับวิชาศิลปะนะครับ แล้วก็จะบูรณาการให้เข้ากับวิชาภาษาไทยนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นการแต่งประโยคนะคะเกี่ยวกับ ราคาสินค้านะคะ ส่วนศิลปะก็จะเป็นการวาดภาพสิ่งของหรือสินค้านั้นๆนะคะ แล้วก็ บูรณาการให้เข้ากับวิชาคณิตศาสตร์ก็คือการคำนวณราคาสินค้า ส่วน วิชาสังคมก็คือการต่อต้านทุจริตนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตในการขายสินค้าและการซื้อสินค้า ทักษะที่ได้ทั้งสี่ด้านก็จะมีทักษะด้าน reading นะครับ การอ่านแล้วก็ writing การเขียนนะครับ แล้วก็ listening การฟัง แล้วก็ speaking คือการพูดครับ
สำหรับของกลุ่มนี้แกนหลักก็คือภาษาอังกฤษนะคะ แกนหลักภาษาอังกฤษเนี่ย แผนการจัดการเรียนรู้ ที่ว่าเป็น Active ก็คือให้เด็กได้มีการแสดงบทบาทสมมุตินะคะ role playing นะคะ นอกจากนี้เด็กก็ยังมีการ อ่าทำอะไรนะ อ่าวาดภาพสืบค้น เห็นไหมคะ แล้วไปดูที่สมรรถนะ อ่า เริ่มจากฐานสมรรถนะหรือสมรรถนะหลัก สมรรถนะอ่าสมรรถนะหลักแน่ๆก็คือสมรรถนะที่หนึ่งก็คือการสื่อสารเด็กได้แล้ว นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ช่วงชั้นปฐมวัยนะคะ ไส้เดือนหรรษานะคะ หน่วยที่หนึ่งจะเป็นหน่วยร่างกายค่ะ หน่วยที่สองเป็นหน่วยอาหาร หน่วยที่สามเป็นหน่วยที่อยู่อาศัยนะคะ หน่วยที่สี่เป็นหน่วยดำรงชีวิต แล้วก็หน่วยสุดท้ายเป็นหน่วยประโยชน์ของไส้เดือนค่ะ เราจัดกิจกรรมในรูปแบบของกิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ แล้วก็กิจกรรมเกมการศึกษา ก็จะมีแหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นแปลงเกษตรภายในบริเวณโรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นป้ายนิเทศ แล้วก็สอดแทรกสื่อดิจิทัลนะคะ ให้เด็กได้ศึกษาใน YouTube ค่ะ ส่วนเมื่อเราศึกษาแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมาทำเป็นชิ้นงาน ก็จะได้แก่ ให้เด็กทำใบงานค่ะ แล้วก็ให้เด็กสร้างสรรค์กิจกรรมปั้นดินน้ำมันนะคะ เป็นเกี่ยวกับโมเดลเกี่ยวกับไส้เดือนค่ะ แล้วก็ให้เด็กได้ลงมือทำนะคะ โดยการไปขุดดินที่มีความชื้นสูงนะคะ เป็นการเก็บตัวอย่างของไส้เดือนของแต่ละบุคคลค่ะ ในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูแม็กเป็นคนอธิบายนะคะ
ครับสำหรับการบูรณาการในวิชาต่างๆนะครับ ตอนแรกก็ เอ่อเราใช้ของอนุบาล แต่ทีนี้พอจะบูรณาการในวิชาต่างๆ เราก็ต้องยกมา อันนี้เป็น เบื้องต้นในระดับประถมนะครับ ก็ หัวข้อแรกครับในด้านร่างกายก็เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์เซลล์การขยายพันธุ์ แล้วก็ พวกนี้จะบูรณาการในวิชาวิทยาศาสตร์กับ สุขศึกษานะครับ ส่วนต่อมาเป็นคำศัพท์ คำศัพท์ก็จะเป็นเกี่ยวกับร่างกายของไส้เดือนนะครับ ก็จะ เชื่อมโยงไปกับภาษาอังกฤษนะครับ หัวข้อต่อไปอาหารของไส้เดือน เราก็มาบูรณาการอาหารของไส้เดือนเนี่ยจะเกี่ยวกับ ไส้เดือนเนี่ยจะกินพวกซากพืชซากสัตว์นะครับ เราก็มาบูรณาการกับพวกวิทยาศาสตร์ แล้วก็ในเรื่องของอนุบาล อนุบาลเนี่ย เราจะทำกิจกรรมเพิ่มเติมกิจกรรมนะครับ โดยให้เด็กเนี่ย จะให้เด็กเนี่ยบอกว่าไส้เดือนเนี่ยเขาทานอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นถุงพลาสติกเนี่ยเขาก็จะทานไม่ได้นะครับ เราก็จะให้เด็กรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ต่อไปที่อยู่อาศัยของไส้เดือนนะครับ เขาจะอาศัยอยู่ที่ดินที่มีความชื้นสูงนะครับ แล้วก็ บูรณาการเท่ากับวิทยาศาสตร์ ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับ ต่อไปหัวข้อการดำรงชีวิตของไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนนี้ก็จะออกลูกเป็นไข่นะครับ บูรณาการวิทยาศาสตร์ แล้วก็สภาพแวดล้อม การปลอดสารเคมี ดินที่ที่ไม่มีสารเคมี แล้วก็บูรณาการเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ สุดท้ายเป็นประโยชน์ ประโยชน์ของไส้เดือนเนี่ยบูรณาการได้หลายวิชาเลยครับ อย่างเช่น เราเอา มูลไส้เดือนเนี่ยไปขายเป็นปุ๋ย ก็บูรณาการกับ วิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ ไส้เดือนตากแห้งก็เหมือนกันครับ เศรษฐศาสตร์ การกำจัดขยะลดภาวะโลกร้อน ไส้เดือนเนี่ยก็จะกินซากพืชซากสัตว์นะครับ ทำให้ไม่มีขยะ นะครับ ก็บูรณาการไปเป็นวิชาสังคมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไส้เดือนเนี่ยช่วยพรวนดินนะครับ แล้วก็บูรณาการกับการวิชาการงานอาชีพ เพราะว่า ไส้เดือนเนี่ย ช่วยพรวนดินแล้วก็ให้ทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยทำให้การปลูกพืชเจริญเติบโตเนี่ยได้ดีนะครับ สุดท้ายการทำเป็นอาชีพ อาชีพก็อย่างเช่นไส้เดือนตากแห้งทำปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ก็เอาไปขายก็บูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เป็นต้นนะครับ ส่วนหลักการสาม สาม อาร์ แปด ซี นะครับ ก็ สาม อาร์ เรา เข้าทุกทุกอย่างเลยครับ reading อ่านออกเขียนได้ แล้วก็มีทักษะในการคำนวณ ส่วน แปด ซี แปด ซี อย่างเช่นมีทักษะในการคิดวิเคราะห์นะครับ เด็กๆเนี่ยก็จะได้คิดวิเคราะห์เกี่ยวกับการทำงานต่างๆ การหาข้อมูลของไส้เดือนนะครับ แล้วก็มีการ ทำงานเป็นทีม มีภาวะเป็นผู้นำก็ส่วนนี้จะเป็นการทำงานเป็นกลุ่ม นะครับ แล้วก็ มีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์ ก็อย่างเช่นการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต นะครับ แล้วก็ ทักษะทางด้านอาชีพ ก็ เช่นการขายมูลไส้เดือนเดือนนะครับ แล้วก็ การทำอาชีพต่างๆ สุดท้ายมีการมีคุณธรรมมีเมตตา การมีระเบียบวินัยก็เป็นการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นนะครับ
มานำเสนอในหัวข้อเรื่องของ หินดินแร่ค่ะ เรื่องก็คือนักสำรวจน้อยค่ะ
สำหรับกิจกรรมนะครับ เราก็จะเริ่มจากการให้เด็กดูวิดีทัศน์วิดีโอนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของหินนะครับ การจำแนกหินแต่ละประเภทนะครับ แล้วทีนี้พอเด็กได้ ได้ความรู้เกี่ยวกับการจำแนกหินแล้วว่าหลักการในการจำแนกหินน่ะแต่ละอันแยกยังไงนะครับ เราก็จะเริ่มให้เด็กลงมือปฏิบัติก็คือการพาเด็กไปสำรวจสถานที่ที่อยู่ใกล้ชุมชนของเรานะครับ ก็คือพระธาตุอินแปงนะครับ ว่าประกอบด้วยหินอะไรบ้างนะครับ แล้วเด็กก็จะได้สำรวจแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์อธิบายกันนะครับ ว่าแต่ละกลุ่มแต่ละคนที่ได้สำรวจมาเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับลักษณะร่วมแล้วก็ที่แตกต่างกันนะครับสำหรับวิทยาศาสตร์นะครับ อ่าแล้วต่อไปก็จะเป็นการประยุกต์นะครับกับเข้ากับวิชาอื่นนะครับ ก็เริ่มจากนะครับอ่า ศิลปะนะครับ ก็คือการวาดภาพนะครับ การ การสเก็ตภาพ drawing นะครับที่ที่เกี่ยวข้องนะครับกับพระธาตุอินแปงไปนะครับ สุขศึกษาก็จะเกี่ยวเกี่ยวกับนะครับพลังงานนะครับที่ใช้ในการเดินทางนะครับ เพราะว่าเราเดินทางด้วยเท้าเปล่านะครับ ก็จะให้เด็กนะครับคำนวณเกี่ยวกับแคลอรี่หรือว่าพลังงานที่ใช้นะครับเพื่อเด็กนะครับมีจะได้มีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะครับ ต่อไปนะครับภาษาอังกฤษนะครับ ก็เนื่องจากนะครับเป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือว่าชุมชนของพวกเรานะครับ ก็อยากให้เด็กนะครับได้ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ บ้างก็คือการแต่งประโยคหรือว่าแต่งบทความเกี่ยวข้องกับพระธาตุอินแปงของพวกเรานะครับ ส่วนส่วนภาษาไทยนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ในเมื่อเป็นสถานที่หรือว่าเป็นโบราณสถานนะครับ เราก็อยากให้นักเรียนนะครับ ได้แต่งเกี่ยวกับกลอนนะครับ หรือว่ากาพย์นะครับ เกี่ยวข้องกับสถานที่ใกล้ชุมชนของพวกเราด้วยนะครับ คณิตนะครับ คณิตนี้นะครับ จากที่เราสำรวจแล้วนะครับ จะมีรูปร่างนะครับ สัญลักษณ์เขาเรียกลักษณะของพระธาตุนะครับ ที่มีรูปทรงแตกต่างกันนะครับ ก็อยากให้เด็กนะครับ ลองสำรวจพื้นที่นะครับ พื้นที่หรือว่าสำรวจปริมาตรหรือว่าการคาดคะเนความสูงของพระธาตุนะครับ โดยใช้หลักการของคณิตศาสตร์ที่เขาเรียนมานะครับ สำหรับเรื่องการงานนะครับ การงานจะเป็นที่พวกมุมมองของพวกเรานะครับ จะเกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างงานช่างงาน ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ ก็จะมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการงานอาชีพนะครับ ต่อไปสังคมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องจะเน้นประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ก็จะเป็นการทั้งสัมภาษณ์ แล้วก็การหาเกี่ยวกับว่าบทความประวัติศาสตร์ในทั้งในอินเทอร์เน็ต หรือว่าการสัมภาษณ์ของ ผู้สูงอายุนะครับ สำสำหรับเรื่องเกี่ยวข้องกับทักษะก็คือ สาม อาร์ แปด ซี นะครับ ก็ สาม อาร์ แปด ซี เนี่ย สาม อาร์ นี่พวกเราได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ อ่านใช่ไหมครับ แล้วก็การเขียนนะครับ ก็จะอยู่ในทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องการคิดเลขก็คือจะอยู่ในเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์นะครับ แล้วทีนี้เรื่อง แปด ซี นะครับ จะเป็นเกี่ยวข้องกับ ขออภัยนะครับ ไอ้ แปด ซี เยอะนะครับ เราไม่สามารถจำได้ เกี่ยวข้องกับการใช้วิจารณญาณแล้วก็การแก้ปัญหาก็คือจะเกี่ยวข้องกับ การหาพวกคำนวณพื้นที่นะครับ เราจะให้โจทย์เด็กนะครับ ว่าให้คำนวณพื้นที่หรือว่าปริมาตรพื้นที่โดยใช้ ความรู้ทางทางคณิตศาสตร์ของพวกพวกเราที่เคยเรียนมาแล้วนะครับ เด็กก็จะต่างคนต่างหาแนวทางนะครับ ในการแก้ปัญหาในการตอบโจทย์หรือว่าหาคำตอบนะครับสำหรับเรื่องการสร้างสรรค์หรือว่านวัตกรรมนะครับ คือเหมือนกับว่า วิชาต่างๆทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลที่เราเรียนมานะครับ ก็อยากให้นักเรียนนะครับได้สามารถสร้างเกี่ยวกับข้อมูลของพระธาตุอินแปง แล้วก็สามารถนำไป ทำเป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวที่อยู่ในเว็บไซต์อะไรเงี้ยครับ เกี่ยวข้องกับการออกแบบทางเทคโนโลยีด้วยนะครับ เรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และสังคมนะครับ ส่วนการทำงานเป็นทีมเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วครับ เด็กทำงานกลุ่มก็จะได้ทักษะการทำงานเป็นทีมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การสื่อสารก็อย่างที่บอกไปในวิทยาศาสตร์ก็คือ อ่าพวกเขาแต่ละคนนะครับ แต่ละกลุ่มก็จะมาอภิปรายหรือว่าพูดนำเสนอให้กับ กลุ่มอื่นๆนะครับ ได้พูดคุยกันนะครับ สำหรับคอมพิวเตอร์เราพูดไปแล้วนะครับ เกี่ยวข้องกับสร้างเว็บไซต์นะครับ แล้วก็อาชีพนี้นะครับ ก็อยากให้พวกเรานะครับขอโทษนะครับ อยากให้เด็กนะครับ ลองสันนิษฐานดูว่าถ้าเป็น หมู่บ้านหรือว่าชุมชนของเราเนี่ยเป็นมีสถานที่สถาน โบราณวัตถุนะครับ อยากให้เด็กนะครับขอโทษโบราณสถานนะครับ อยากให้เด็กพวกเขาเนี่ยจะมีประกอบอาชีพอะไรนะครับ อยู่ในแถวนั้นเพื่อหารายได้พิเศษเพิ่มนะครับ ส่วนความเมตตากรุณานะครับ แล้วก็คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยก็จะอยู่ในการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่าง ปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนด้วยกันเอง แล้วก็นักเรียนกับคุณครูนะครับสำหรับกลุ่มพวกเรานะครับ ก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ